ฟินเลยครับผม โอ้โห ฟินเลยเนาะพ่อเนาะ อ๋อ มีข้างล่างอีก พอยัง อ๋อ ฝั่งนู้น <laughs> เออ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ สองฝั่งค่ะ สองฝั่ง เดี๋ยวจะน้อยใจกัน